สวัสดีจ้าแม่ยายติ๊บคนเขาคนเดิมเด้อจ้าเด้อ สิมาซื้อตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเพิ่น
ตำบักถั่วบ่
สิมาซื้อตำบักถั่วเว้าผิดเบิ่งแหน่ ฟ้าวหลายแม่ค้าบอกว่าตำบักถั่ว
พี่เด้บักถั่วดำพี่เด้
พี่จ้ะบักถั่ว มึงสิเอาขึ้นมาโซ่ ถั่วจ้า ตำถั่วดำจ้ะถั่วปี นี่พี่น้อง
ผู้ใดเบิ่งแล้วมาซื้อเด้อค่ะแม่ค้ายังขายบ่ดี
ตำบักถั่วแซ่บๆจ้ะบักถั่วปีพี่น้อง
โจ้
ถั่วปีตำถั่วปีแซ่บๆใส่มะกอกนะคะ พี่น้องมาเด้อผู้ใดอยาก บักกอกก็มีจ้า บักกอกก็มี ใส่บักกอกนำแซ่บๆ ใส่บักกอกด้วยจ้า แซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้ใดอยากนำยายทิพย์มาเด้อ ยายทิพย์บ่โชว์ฝีมือดอกจ้ายายทิพย์ให้กำลังใจก็แซ่บคือเก่า แซ่บๆตำถั่วปีใส่บักกอกจ้า หอมห่วยๆอยู่จ้าพี่น้องหอมบักกอก
เอาโจ้จะซิ
แม่ค้าซิมก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะจ้า ตำถั่วอร่อยอร่อยนะคะ
ได้จะเอาหยังผัดใส่อย่าง เจ้ายังผัดใส่อย่าง
ตำบักถั่วปีแซ่บๆจ้าพี่น้อง
เออค่ะ
แม่ยายทิพย์สิซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ้ะ
เอาจักอัน
แซ่บ พอแล้วแซ่บค่ะแซ่บคัก
แซ่บบ่ติ
แซ่บจ้าแซ่บมาเด้อ แซ่บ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 จ้า